เนื่องจากติดค้างนะคะ แฟนเพจที่น่ารักคนหนึ่งของบ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตรไว้นะคะ ว่าอยากชมตัวกาขาวนะคะ ตัวนี้หรือที่เราเรียกกันว่ากาเบลล่านั่นเองนะคะ กาเบลล่าด่างขาวนะคะ ซึ่งปกติแล้วกาเบลล่าต้นนี้ก็มีทั้งด่างขาวด่างเหลืองแล้วก็เขียวนั่นเองนะคะสำหรับต้นนี้ก็เป็นตัวด่างขาวนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ต้นนี้เพราะว่าสังเกตจากใบเขามีความอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ สีละมุนมากๆเลย ผิวสัมผัสของใบก็ลื่นไม่มีสากเลยนะคะสำหรับชื่อที่มาของกราเบลล่านี่นะคะ ได้ข่าวว่าเป็นชื่อของนกกราเบลล่านะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบนะคะว่าหน้าตาของนกกราเบลล่าเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ให้ดูฟอร์มนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีไม้ตัวนี้นะคะ เป็นไม้อีกตัวที่น่าสะสมนะคะ แล้วก็ความด่างขาวของเขานะคะทำให้เขามีความทนแดดมากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่า ไม้ที่มีความด่างขาวนะคะ มักจะทนแดดกว่าไม้ที่มีความด่างเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ ให้ดูนะคะกราเวลล่าต้นนี้ กลีบของเขานะคะ เหมือนดอกบัวเลยนะคะ ลักษณะของใบขอบไม่ได้มีสีแดงนะคะ ขอบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นเส้นบางๆสีเขียวแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เราก็ยังไม่เคยชำใบเลยนะคะ ไม่ทราบว่าชำใบแล้วลูกออกมาจะเป็นแบบไหนนะคะ ว่าจะมีความด่างหรือเปล่านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วไม้ใบบางก็ชำออกมาก็ไม่ค่อยจะได้ด่างสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะกลายไปนั่นเองนะคะ ต้นนี้ก็ให้หน่อแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี้กราเวลล่าก็ค่อนข้างที่จะมีจำนวนน้อยนะคะ แต่ว่าหลังๆนี้ก็มีจำนวนเยอะขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนในตัวด่างเหลืองของทางเพจของเราก็เคยมีนะคะ แต่ว่ามีลูกค้ามาอ้อนวอนซื้อไปก็เลยขายให้ไปนะคะ ยังไม่ได้หามาสะสมเลยนะคะ นี่ก็คิดว่าจะหามาสะสมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาของลิ้นมังกรก็ยังไม่แรงยังไม่ไปดาวอังคารนะคะ เป็นช่วงที่น่าสะสมเลยนะคะ เพราะว่าอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวฝุ่น 2.5 นะคะ PM 2.5 ก็อาจจะรุนแรงกว่านี้นะคะ หรือว่าโลกอาจจะร้อนขึ้นมากกว่านี้ การตื่นตัวเรื่องการเลี้ยงไม้ลิ้นมังกร ก็อาจจะกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เก็บไม้นะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มเก็บได้แล้วนะคะ ก่อนที่ราคาจะไปดาวอังคารนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วไม้ก็จะมีความ Limited Edition นะคะ ความด่างของแต่ละต้นก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ต้นนี้ก็ให้ดูฟอร์มนะคะสำหรับกราเบียล่าด่างขาวนะคะ มีความละมุนมากๆเลยนะคะ สีของเขาค่อนข้างที่จะกลมกลืนกันนะคะ ใจกลางก็เป็นสีเงินนะคะ ซึ่งก็เป็นสีเขียวที่มีเคลือบด้วยสีขาวนั่นเองนะคะ ก็เลยออกเป็นสีเงินนะคะ ขอบของใบก็เป็นสีเขียวนะคะ ใบมีความบางนะคะ ไม่ใช่ไม้ใบหนานะคะ ผิวสัมผัสของใบก็ลื่นทั้งหน้าใบและหลังใบนั่นเองนะคะ ก็จัดให้เป็นคลิปสั้นๆนะคะสำหรับแฟนเพจที่น่ารักท่านนี้นะคะ กราเบรียลล่าด่างขาวนะคะนำมาให้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe บ้านสวนคุณยายจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ